เมื่อน้องสาวป่วย ปัญหาจุดซ่อนเร้น มีกลิ่น แสบ คัน มีเลือดออกแต่ไม่ใช่เลือดประจำเดือน เราจะทำยังไงดีคะ สวัสดีค่ะ พี่ฝนมาแล้ว วันนี้นะคะ พี่ฝนเนี่ยก็ไปเจอเรื่องราวของจุดซ่อนเร้นค่ะ เมื่อน้องสาวเราป่วย เราจะทำยังไงดี จะบอกใครก็อายพี่ฝนฝนจะบอกให้ฟังค่ะ หนึ่ง อาการคัน อาการคันเนี่ยเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะ แต่เรามาดูต้นตอของความคันกันก่อนดีกว่าค่ะ ว่าเกิดจากอะไร อาการคันเนี่ยก็เกิดมาจากความอับชื้นนะคะ ถ้าคันไม่มากเนี่ยเราก็มาดูที่กางเกงในเรานะคะ ว่าเราเนี่ยซักกางเกงในสะอาดหรือเปล่า บางทีเราซักกางเกงในสะอาดนะคะ แต่เราล้างน้ำเปล่าไม่หมด อันนี้ก็ทำให้เกิดอาการคันได้นะ หรือบางคนเนี่ยก็แพ้ผ้าอนามัยค่ะถ้าเราแพ้ผ้าอนามัยแบบนี้นะคะ พี่ฝนก็แนะนำให้เราเนี่ยใช้ผ้าอนามัยแบบผ้าแทนนะคะ หรือจะเป็นผ้าอนามัยสอดถ้วยอนามัยก็ได้ค่ะ อันนี้คืออาการคันเบาๆแก้ง่ายๆค่ะ แต่ถ้าคันแบบเป็นผื่นแดงมีผดขึ้นนะคะ อันนั้นก็แนะนำให้ไปหาคุณหมอนะคะ สอง มีกลิ่นเหม็น น้องสาวของเราเนี่ยมีกลิ่นคาวอ่อนๆอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้ามีกลิ่นมากๆรุนแรงเลยนะคะ สาเหตุก็มาจากเชื้อราความอับชื้น หรือว่าไปล้างส่วนช่องคลอด แล้วแบคทีเรียดีหายไปก็ได้นะคะ ถ้ามีกลิ่นนะคะ พี่ฝนฝนก็แนะนำให้เราเนี่ยทำความสะอาดโดยการล้างน้ำเปล่า แล้วก็เอาผ้าขนหนูหรือว่ากระดาษทิชชู่เนี่ยเช็ดซับให้แห้งดีกว่าค่ะ แล้วน้ำยาจุดซ่อนเร้นล่ะคะ ใช้ได้ไหม น้ำยาจุดซ่อนเร้นใช้ได้ค่ะ แต่แนะนำให้ใช้แค่อาทิตย์ละครั้งถึงสองครั้งก็พอนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ทุกวันไหนใครที่อาบน้ำเสร็จแล้วแต่งตัวทันทีเลยมีไหมคะ ถ้าทำแบบนี้นะคะก็จะเกิดความอับชื้นค่ะ พี่ฝนฝนนะคะ เวลาอาบน้ำเสร็จเนี่ยก็จะไปทาครีมทำให้ตัวแห้งก่อนนะคะ แล้วค่อยแต่งตัวค่ะ เพื่อจะได้ไม่เกิดการอับชื้นนะ แล้วใครที่เอาน้ำหอมไปฉีดที่น้องสาวเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าในน้ำหอมเนี่ยมีแอลกอฮอล์นะคะ น้องสาวเราก็จะเซนซิทีฟสุดเลยละค่ะ อย่าคิดว่ากำจัดกลิ่นโดยการฉีดน้ำหอมนะคะ และถามว่ามีน้ำหอมกำจัดกลิ่นไหม ก็มีนะคะ แต่จะเป็นน้ำหอมเฉพาะนะคะ ที่เอาไว้ฉีดน้องสาวเรา ไม่ใช่เอาน้ำหอมฉีดตัวไปฉีดไม่ได้นะคะ สาม เวลาฉี่แล้วแสบทำยังไงดีคะ ถ้าเวลาฉี่แล้วแสบเนี่ยก็แปลว่าเกิดการติดเชื้อในท่อปัสสาวะค่ะ น้องๆต้องแยกก่อนนะคะ รูฉี่กับช่องคลอดคนละรูกันนะคะ และอีกสาเหตุก็มาจากเพศสัมพันธ์ค่ะ ถ้าของผู้ชายไม่สะอาดแล้วมีการสอดใส่เข้าไปเนี่ยก็จะทำให้ของผู้หญิงเนี่ยติดเชื้อได้เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นพี่ฝนฝนก็แนะนำให้เราเนี่ยใส่ถุงยางอนามัยค่ะ นอกจากจะป้องกันการท้องได้แล้ว ยังป้องกันการติดเชื้อได้ด้วยค่ะ ถ้าเราเป็นอย่างหลังเนี่ยก็คือมีเพศสัมพันธ์แล้วแสบเวลาฉี่พี่ฝนฝนก็แนะนำให้เราเนี่ยบอกให้ผู้ชายใส่ถุงยางอนามัยนะคะ เพราะว่าผู้ชายเนี่ยเขาไม่เข้าใจเราหรอกค่ะ พอเขาเสร็จกิจสบายตัวเขาก็ไปแล้วนะคะ แต่เราต้องมาทนทุกข์ทรมานอยู่นะคะ ถ้าเราไม่อยากทนทุกข์ทรมานกับการแสบนะคะ พี่ฝนฝนก็แนะนำให้เราเนี่ยบอกให้คุณผู้ชายใส่ถุงยางอนามัยนะคะ แล้วก็ไม่กั้นฉี่ด้วยค่ะ เพราะการที่กั้นฉี่เนี่ยก็จะทำให้ท่อปัสสาวะอักเสบนะคะ สี่ มีเลือดออกแต่ไม่ใช่ประจำเดือน มันคืออะไรคะ อันนี้ก็อาจจะเกิดจากเยื่อบุโพรงมดลูกอักเสบนะคะ พี่ฝนฝนก็แนะนำให้เราเนี่ยไปหาคุณหมอตรวจภายในดีกว่าค่ะ ห้า โรคที่ติดต่อจากเพศสัมพันธ์ โรคที่ติดต่อจากเพศสัมพันธ์เนี่ยไม่ได้มีแค่เอดส์นะคะ ถ้าเราไม่ใส่ถุงยางอนามัยเนี่ยเราก็จะพบเจอกับเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัส เชื้อรา เชื้อต่างๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหนองใน เริม หูรูดที่ปากช่องคลอด เมื่อไปมีอะไรกันโดยที่ไม่ใส่ถุงยางอนามัย ก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดตกขาวผิดปกตินะคะ แล้วก็เป็นแผลที่อวัยวะเพศ เป็นไข้ปวดท้องน้อย คัน แสบ ปัสสาวะขัด ขาหนีบบวม พวกนี้ป้องกันได้โดยการใส่ถุงยางอนามัยนะคะ สรุปเลยนะคะ ถ้าน้องสาวป่วยเพราะตัวเรา เช่นซักกางเกงในไม่สะอาด หรือว่าไม่เช็ดทำความสะอาดให้แห้งก่อนใส่กางเกง อันนี้เกิดจากตัวเราก็แก้ที่ตัวเรานะคะ แต่ถ้าเกิดจากแฟนของเราก็แนะนำให้ใส่ถุงยางอนามัยค่ะ หรือจะไปตรวจโรคทั้งคู่ก็ดีนะคะ แล้วเวลาเข้าห้องน้ำสาธารณะเนี่ย เราก็อย่าลืมเอาแอลกอฮอล์เนี่ยเช็ดที่นั่งก่อนนะคะ เดี๋ยวนี้สิ่งที่เราต้องพกออกจากบ้านนอกจากแมสแล้วเนี่ย พี่ฝนก็แนะนำขวดแอลกอฮอล์แบบนี้เลยค่ะ เราก็ซื้อขวดน่ารักน่ารักแบบนี้นะ เนี่ยสิบบาทเอง แล้วเราก็เติมแอลกอฮอล์ใส่ไปเองนะคะ แล้วก็กระดาษเปียกแล้วก็ทิชชู่แบบนี้นะคะ พกติดกระเป๋าเอาไว้เลยค่ะ เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เราก็แขวนกระเป๋าได้เลยนะ นอกจากจะเอาไว้เช็ดมือแล้วเนี่ย เราก็ยังสามารถที่จะเอาไว้เช็ดลูกบิด หรือว่าฝารองนั่งห้องน้ำสาธารณะได้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวครั้งหน้าพี่ฝนฝนเนี่ยจะมาเล่าเรื่องเข้าห้องน้ำสาธารณะยังไงให้ปลอดภัยนะคะ ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนฝนได้เลยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ อย่าลืมกดติดตามไว้นะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน วันนี้พี่ฝนฝนไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ